สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ ACAR News ค่ะ
อาคาเนียววันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสองสาวสองสีพี่น้องแต่ว่าจะไปเที่ยวไหนกันนั้นจะขับรถคันนี้นะคะ MGห้า Pro นะคะว่าจะพาเราไปมูแถวไหนเดี๋ยวจะให้น้องพาไปเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ จริงๆ พี่ป้อมบอกว่าอยากไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศอีกแล้วนะคะก็คือจะมีที่ใกล้ๆบ้านแต้วเลย
ใช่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 
ก็คือบางกระเจ้า
โอโอเค
นอกจากจะมีเทวาลัยพระพิฆเนศแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีเขาเรียกว่าธรรมชาติ
อืมคือคือบอกก่อนว่าใจเป้ามาอยากมาไหว้พระพิฆเนศอยู่แล้วเนื่องจากว่าในเดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนเกิดของท่านแล้วก็ยังไม่มีจังหวะสักทีแล้วพอดีมีรถคันนี้นะคะก็เลยถามน้องว่าว่างไหมอ่ะก็ประจวบเหมาะทุกอย่างลงตัวน้องเต้าก็เสนอว่างั้นเรามาไหว้แถวแถวใกล้ๆใช้เวลาไม่มากก็คือที่บางกระเจ้าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะพาไปที่ไหนบ้างนอกจากที่เทวาลัยนะคะ
โอเค อืม โอเคไปกันเลยไหม
ค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปเลยค่ะ
จ้ะ
การลอดใต้ขาคือการเอาสิ่งไม่ดีออกก่อน และเราค่อยขอพรกลับบ้านหนึ่งข้อเท่านั้น ในการขอพรหนึ่งข้อให้กำหนดเจาะจงสิ่งที่เราจะร้องขอให้ชัดเจนที่สุด ชุดบูชาทุกชุดจะไม่เวียน เสร็จพิธีให้เอากลับ แต่สิ่งที่ห้ามก็คือการห้ามบน อย่าบนบานศาลกล่าว
ค่ะ
เด็ดขาด อันนี้บอกก่อนนะ เราอาจจะไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นขออย่างเดียวด้วยใจที่เราอยากจะขอ และขอให้เราตั้งใจในสิ่งที่เราจะขอให้ชัดเจนที่สุด เพราะคะแนนใจดีนะ แต่ถ้าเราไม่ชัดเจนก็จบ
ตรงข้างในเนี่ยค่ะจะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ ซึ่งเป็นองค์ปฐมต้นในเมืองพุทธะของเรา หนึ่งในเก้านาคาธิบดี ส่วนด้านนี้ก็เป็นหนึ่งในเก้านาคาธิบดีเหมือนกันก็องค์ดำแสงสิริจันทราค่ะ คู่กันกับแม่มณีจันทรานะ
เป็นไรคะพี่ป้อม ดูหน้าแปลกๆ เมื่อกี้เป็นไรอะ
เหมือนมีใครมาจับหัวตกใจเลยอ่ะ
เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แต่ไม่รู้ไง ก็เลยมองแต้วไงอ้าวแต้วอยู่ใกล้เฮียวะ
เขา เขาอาจจะ
ใครอยู่ใกล้เฮีย
เอ๊ะ ทักทายให้เราไหว้เขาหน่อย อะไรอย่างนี้ เรามายืนอยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมคะ
อาจจะเลย
อาจจะประมาณนั้น
ใจ
หลังจากที่เราสองคนเสร็จภารกิจจากเทวาลัยนะคะ เราก็เดินทางกันต่อกับ MG ห้า Pro นะคะ ซึ่ง MG ห้า Pro ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับภายในห้องโดยสารที่คงจุดเด่นนะคะ ที่เป็นห้องโดยสารที่กว้างที่สุดใน segment เดียวกันค่ะ คอนโซลหน้าเขามีการออกแบบให้ดูสปอร์ตขึ้นมากับดีไซน์ ทรี ดี Diamond และคอนโซลกลางแบบ Driver Focus Cockpit ที่เพิ่มหลังคาซันรูฟขึ้นมาให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวหรูหราขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ภายในห้องโดยสารตกแต่งให้ดูสปอร์ตขึ้นมาด้วยสีดำด้าน และตกแต่งด้วยการเดินด้ายสีแดง ซึ่งมาพร้อมกับเบาะหุ้มหนังทรงสปอร์ตทั้งคัน และเบาะของผู้ขับขี่ยังสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้ถึง หก ทิศทางด้วยค่ะ ในส่วนของระบบ Entertainment ของ MG ห้า Pro ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอกลางทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ภายในรถเนี่ยก็จะมีทั้งช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายได้นะคะ และยังมาพร้อมกับจอมาตรวัดแบบ Full เอช ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ดีไซน์สปอร์ตแบบ multifunction ที่จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ปุ่มรับสายวางสาย เรียกว่าใช้งานสะดวกสบายมากๆค่ะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone ค่ะ ก็จะมีทั้งโซนของผู้ขับนะคะ แล้วก็โซนของผู้โดยสารด้วยค่ะ นอกจากนี้ในห้องโดยสารนะคะ ยังมีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยค่ะ และตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ขนของเยอะนะคะ กับช่องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลังที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์สำหรับ MG ห้า Pro ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์วค่ะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะคะ แรงบิดของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรม One Day Trip ของเราสองคนนะคะ ที่เดินทางมากับ New MG ห้า Pro X ที่มีการปรับโฉมภายนอกให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสะดุดตา ภายในห้องโดยสารที่มีการดีไซน์ด้วยสีดำด้าน หุ้มหนังสังเคราะห์ ตัดด้วยการเดินเส้นด้ายสีแดง กับเบาะทรงสปอร์ตดูเท่และหรูหราในเวลาเดียวกัน และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันภายในห้องโดยสารที่สามารถเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน และทำให้รู้สึกสนุกสนานตลอดทุกเส้นการเดินทางด้วยค่ะ สำหรับระบบความปลอดภัยและระบบการช่วยเหลือการขับขี่ต้องบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยรอบคันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกความเร็วด้วยระบบอัตโนมัติ Cruise Control กล้องมองรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ถึง สาม มิติเลยค่ะ มาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold นะคะ ระบบเบรกมือไฟฟ้าแบบ อี พี เอฟ ค่ะ และยังช่วยในเรื่องของการป้องกันล้อหมุนล้อฟรีนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการออกตัวบนทางลาดได้อีกด้วย ต้องบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดีไซน์ภายนอกภายในนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยรอบคันค่ะ คุ้มค่าทุกเส้นทางการขับขี่แน่นอนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคุ้มค่าราคาด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจาก one day trip ของเราแล้วนะคะที่ไปบางกระเจ้า
ครับผม
ต้องบอกว่าสนุกมากๆ
จ้ะ จ้ะ
ก็ได้พาพี่ป้อมไป
ใช่
ไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็มีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่า <laughs> อยู่ๆพี่ป้อมก็หันหน้าหันหน้ามาแบบหน้าตาตื่นมากเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าตรงพระพิฆเนศเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นของ เอ่อ เทพ พญานาคเนาะเออก็จะมีเหมือนเอ่อสมในท้ายมือ
ใช่เข้าไปโซนด้านในซ้ายมือ
แล้วก็ตอนไปไหว้ก็ไม่รู้ไง ก็ยืน ๆ อยู่แล้วเหมือนมีใครมาจับหัว แต่ว่าแต้วไม่ได้อยู่ด้วยไง ก็เลยตกใจแบบใครอะ ใครอะ แต่อันนี้ก็ไม่รู้เนาะว่ามีใครหรือเปล่า แล้วก็ใบไม้ก็ไม่มีร่วง ก็เลยแอบตกใจนิดหน่อย
อาจจะท่านแบบว่าเอ๊ะยืนมองนานแล้วนะเข้ามาแบบสวัสดีกันหน่อยอะไรอย่างนี้พี่ป้อมก็เลยทำการ
นะคะ ใช
ไหว้ไป่แล้วแล้วก็กวาดเงินกวาดทองเข้ากระเป๋าแล้ว
ใช่ค่ะ กวาดทอง ค่ะเรียบร้อย
นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อหวยด้วย
ใช่
มีเลขในใจแล้วด้วยนะคะ
น่าจะเป็นเลขนี้นะ
นี่ตามดูเลยค่ะ แต่ว่าออกทีหลังนะ อันนี้ออกทีหลัง
<laughs>
แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ป้อมนะคะ
ค่ะ
ที่พาไปไหว้พระ แล้วก็แวะคาเฟ่ที่บางกระเจ้า
ใช่ ใช่ เป็น เป็นแบบกึ่งออร์แกนิกเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะไปแบบร้านคาเฟ่กินอาหารแบบสไตล์ออร์แกนิกสบายๆ
ค่ะ ค่ะ
นั่งดูชมนกชมไม้ก็ที่บางกระเจ้าฟาร์ม
ใช่ค่ะ ก็แวะไปได้เลยเพราะว่าเขาเป็นเหมือนแบบศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามเราหรืออยากรู้ว่าคราวหน้าเราจะพาไปขับรถคันไหนและไปเที่ยวไหนนะคะ แล้วก็ป้อมกับน้องจะเจอกันอีกในคลิปไหนก็ฝากติดตาม
ค่ะ
ACAR NEWS ด้วยนะคะ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ติดตามมาได้เลย แล้วก็วันนี้พวกเราสองคนขอบคุณนี่เลย เอ็มจีห้า Pro นะคะ
เอ็มจีห้า Pro
ที่พาเราไปเที่ยว one day trip ค่ะ
ครับผมขออนุญาตลานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ